ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง พระปิดตา วัดท้ายย่าน สุดยอดเบญจภาคี พระปิดตายอดขุนพล พระปิดตาวัดท้ายย่านจังหวัดชัยนาท ซึ่งคนรุ่นเก่ามักเรียก ขานกันว่า พระปิดตาบ่อย่าน นับเป็นพระกุหนึ่งเดียวในชุดเบญจภาคี พระปิดตาเนื้อโลหะ แร่พวงที่มีอายุการสร้างยาวนานที่สุด และด้วยพุทธคุณที่เป็นเลิศครบครัน จึงเป็นสุดยอดแห่งการแสวงหาของบรรดานักสะสมพระ กรุเก่า รวมถึงผู้ชื่นชอบพระปิดตา มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ด้วยความที่หาของแท้ๆได้ยากยิ่งนัก ค่านิยมจึงสูงขึ้นมาเรื่อยๆ พระปิดตา วัดท้ายย่านมีการค้นพบที่กุวัดท้ายย่าน อำเภอ สังขบุรี ซึ่งปัจจุบันหลงเหลือเพียงซากโบราณ ที่ยังพอมีเค้าโครงเก่าอยู่บ้างเท่านั้น นอกจากพระปิดตาแล้วยังพบพระลีลา เมืองสวรรค์ และพระสัน นั่งไหลยกบรรจุในกุเดียวกันตามหลักฐาน ทางประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยา เมืองสวรรค์บุรี ได้ชื่อว่าเมืองพระ มีวัดรวมสองร้อยวัด เป็นแหล่งรวมพระพุทธรูปสมัยอู่ทองที่มีชื่อเสียงมาก และเมื่อคราวสงคราม ก็นับเป็นเมืองหน้าด่าน ที่สำคัญ ในการรบทัพจับศึก ผู้รู้หลายๆท่านลงความเห็นว่า พระปิดตา ท้ายย่านนี้น่าจะสร้างในราวกลาง ถึงปลายกรุงศรีอยุธยา เพราะพบ รวมอยู่กับพระเครื่องในสมัยเดียวกัน เท่าที่พบมีสามเนื้อด้วยกันคือเนื้อแร่พวง เนื้อสำริด และเนื้อดินผสมผงใบลาน ซึ่งจะพบ ในพิมพ์กบเป็นส่วนใหญ่ สำหรับเนื้อที่ได้รับความนิยมคือเนื้อแร่พวง โดยเนื้อแร่พวงนี้เป็นแร่ชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อถลุงให้บริสุทธิ์แล้วจะมีความแข็ง ที่ผิวนอก แต่เนื้อใน จะพุน ไม่ยึดเกาะกันเหมือนโลหะชนิดอื่นๆดังนั้นเมื่อได้รับการกระทบหรือกระแทกแรงๆจึงมักจะชำรุดแตกหักเป็นชิ้นๆทำให้การเก็บรักษาต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก พุทธลักษณะ องค์พระ ประทับนั่งขัดสมาธิเพชร พระหัตถ์ทั้งสองยกขึ้นปิดพระเนตร พิมพ์ที่ได้รับความนิยมมีอยู่ได้สามพิมพ์ด้วยกันคือ พิมพ์ชีโบพิมพ์กบและพิมพ์เขียด ซึ่งในสนามในสามพิมพ์นี้ พิมพ์กบนับเป็นพิมพ์ที่ยอดนิยม อาจเนื่องมาจากมีขนาดเหมาะสม และพอดีกว่าทุกแบบพิมพ์ เริ่มจากพิมพ์ชีโบลักษณะพิมพ์ทรง ค่อนข้างใหญ่กว่าทุกพิมพ์และเศียรปรากฏเป็นเส้นนูนคล้ายสวมหมวกชีโบ อันเป็นที่มาของชื่อพิมพ์ พระเมาลีเป็นต่อม ด้านหลังปรากฏพระหัตถ์อีกหนึ่งคู่ เป็นเส้นจากพระอังสะลากลงมาปิดส่วนท้ายในลักษณะปิดทวาร และพระสอด้านหลังปรากฏเส้นพระสอเป็นจุดเม็ดไข่ปลา ด้านล่างลงมาเป็น อักขระตัวอุ ส่วนพิมพ์กบ พิมพ์ทรงเล็กกว่าพิมพ์ชีโบเมื่อมองลงจากด้านหลังองค์พระจะมีลักษณะคล้ายกบ จึงใช้เรียกชื่อพิมพ์ พระเศียรไม่ปรากฏรายละเอียด บางท่านจึงเรียกพิมพ์เศียรโล้น ด้านหลังปรากฏพระหัตถ์อีกคู่หนึ่ง เป็นเส้นลากจากพระอังสะ ลากลงมาปิด ส่วนท้ายในลักษณะปิดทวาร สุดท้ายคือพิมพ์เขียด ซึ่งพิมพ์ทรงจะเล็กที่สุด พุทธลักษณะคล้ายพิมพ์ชีโบ แต่พระเศียรมียอดแหลมยาวและเล็กกว่า แลดูคล้ายๆเขียด ด้านหลังปรากฏอักขระขอมตัวอุ เช่นเดียวกัน ด้วยความเป็นพระกุ หนึ่งเดียวและมีอายุยาวนานที่สุดในชุดเบญจภาคีพระปิดตายอดขุนพล บวกกับพุทธคุณที่ปรากฏเป็นเลิศครบครัน ทั้งคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดและมหาอุดเมตตามหานิยมและโชคลาภทำให้พระปิดตาวัดท้ายย่าน เป็นที่นิยมและแสวงหาอย่างสูงแต่ด้วยพระที่พบมีจำนวนน้อยมาก ทำให้มีการทำเทียมและเลียนแบบ จำนวนมากมาย ในการดู จะต้องพิจารณากันให้ถ้วนที อันดับแรก ให้พิจารณาที่เนื้อหาผิวพรรณธรรมชาติของ องค์พระเป็นหลัก ตามพื้นผิวขององค์พระจะปรากฏเส้นเสี้ยนและรอยย่นคล้ายหนังช้าง ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อาจจะมีมากหรือมีน้อย ในแต่ละองค์ไม่แน่นอน ไม่ใช่ใช้ตะไบแต่ง ต้องดูลักษณะธรรมชาติ ให้ขาด นอกจากนี้จะมีคราบขี้กุอันเกิดจากองค์พระบรรจุกุเป็นเวลานาน จากนั้นจึงมาพิจารณาลักษณะของแม่พิมพ์ว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ครับและนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่า ให้ท่านได้ฟังในวันนี้สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟังและไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ